ประตูเปิดเข้าหรือเปิดออกดีกว่ากันคำถามนี้ซินแสหลายคนชอบตอบสั้นๆว่าต้องเปิดเข้าเท่านั้นถึงจะดูดโชคแต่ผมจะบอกความจริงให้รู้ตรงนี้เลยว่าตำแหน่งประตูคือหัวใจของฮวงจุ้ยขั้นสูงไม่ใช่แค่เปิดเข้าหรือเปิดออกเท่านั้นเพราะถ้าประตูของคุณเปิดไปทางพลังงานเสียไม่ว่าคุณจะเปิดเข้าหรือออกมันก็พาโชคไหลออกหมดอยู่ดีในศาสตร์ฮวงจุ้ยขั้นสูงที่ผมใช้เราจะดู360องศาของบ้านและเลือกจุดรับพลัง15องศาทองคำที่เรียกว่าสันหยวนปุป้ายเพราะมันจะดูดโชคแรงกว่าปกติหลายเท่าบ้านที่ดีคือบ้านที่พลังงานไหลเข้าและกระจายพลังดีทั่วบ้านไม่ใช่แค่บ้านที่ดูแพงแต่ไม่มีพลังอะไรเลยและถ้าคุณเริ่มสงสัยว่าประตูบ้านของคุณอยู่ในองศาเฮงหรือองศาซวยผมมีบริการพิเศษสำหรับคนที่อยากรู้ว่าประตูควรอยู่ตำแหน่งไหนถึงจะเรียกโชคเข้าบ้านแบบไม่หยุดไม่ต้องรื้อบ้านไม่ต้องทุบต่อเติมแต่เปลี่ยนชีวิตได้แบบลับๆแต่แรงทักมาหาผมได้เลยนะครับผมจะช่วยวางประตูพลังเฮงให้กับคุณเอง